สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือกำลังสนใจอยู่เลยคือเรื่องพระไตรปิฎกที่ว่ากันว่าโห กว้างใหญ่เหลือเกิน
ค่ะ กว้างมากจริง ๆ ค่ะ
เหมือนมีตู้สมบัติอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ แต่เอ๊ะกุญแจไขเข้าไปอยู่ไหนนะ วันนี้เราจะมาลองดูแนวคิดหนึ่งครับ ที่ว่ากุญแจดอกสำคัญเนี่ยอาจจะอยู่ที่จิตของเราเองนี่แหละ
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เราจะอิงจากประสบการณ์ตรงของครูบาอาจารย์ อย่างเช่น หลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโช แล้วก็เชื่อมโยงกับเนื้อหาในพระไตรปิฎกจริง ๆ ด้วย
ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันครับว่าไอ้การหันมาอ่านจิตตัวเองเนี่ยมันมีไขความลับคำสอนในพระไตรปิฎกได้ยังไง แล้วมันจะปรับมุมมองการปฏิบัติธรรมของเราไปได้แบบไหนบ้าง เริ่มจากเรื่องหลวงปู่ปราโมทย์ก่อนเลย ท่านเคยเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยพยายามมาก อ่านตำราเยอะ พระไตรปิฎกนี่อ่านหลายรอบเลยนะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ยังจับหลักไม่ได้อยู่ดีว่าจะปฏิบัติจริงยังไง เหมือนมีความรู้ท่วมหัว แต่ว่ามันยังไปไม่ถึงไหน
อันนี้เป็นความรู้สึกที่นักปฏิบัติหลาย ๆ ท่านน่าจะเจอเลยนะคะ คือรู้ทฤษฎีเยอะมาก แต่เหมือนมันยังขาดอะไรไปสักอย่างที่จะเชื่อมไปสู่การลงมือทำจริง
ใช่ครับ แม้แต่เจอคำสอนดีๆ อย่างปฏิจจสมุปบาท หรือขันธ์ห้าของท่านพุทธทาสที่หลวงปู่ท่านก็ว่าน่าสนใจมาก แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าแล้วจะเริ่มยังไงปฏิบัติยังไง
ๆ ค่ะ มันยังไม่เห็นทางลงมือ
จนกระทั่งครับจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือไปกราบหลวงปู่ดูลอตุโล แล้วได้รับคำแนะนำสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก ท่านบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้ว ต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง
โอ้โห คำเดียวเลยนะคะ
คำนี้แหละครับที่หลวงปู่ปราโมทย์บอกว่าเหมือนปิ๊งขึ้นมาเลย เหมือนเจอกุญแจที่หามานาน
ค่ะ
คำถามต่อมาคือ แล้วอ่านจิตตนเองเนี่ยมันทำยังไง คือไม่ใช่การนั่งนึกเรื่องจิต หรือคิดวิเคราะห์เรื่องจิตนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
แต่เป็นการรู้ทันใช้คำนี้เลย คือรู้ทันเวลาจิตมันทำงานจริง ๆ เช่นเราอาจจะนั่งสมาธิอยู่ หรือทำงานอยู่แล้วจิตมันแวบไหลไปคิดเรื่องอื่น
ค่ะ เกิดบ่อยมาก
กำลังคิด ไม่ใช่ไปรู้ว่ามันคิดเรื่องอะไร หรือหลงไปตามเรื่องนั้น
ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การแยกให้ออกระหว่าง รู้ว่าจิตกำลังคิด คือรู้ตัวว่ามีกระบวนการคิดเกิดขึ้น กับการรู้เรื่องที่คิด คือไหลเข้าไปในเนื้อหาความคิดนั้นเลย ครูบาอาจารย์ท่านถึงเน้นให้รู้ทันตอนที่จิตมันไหลไปคิดหรือหลงไปคิดนี่แหละค่ะ เพราะมันเป็นอาการที่เกิดบ่อยสุด สังเกตง่ายสุดในชีวิตประจำวันเราเลย
แล้วพอเรารู้ทัน ผลมันน่าสนใจมากครับ พอเรารู้ทันไอ้เจ้าจิตที่ไหลไปคิดเนี่ย ซึ่งจริงๆมันคือตัวโมหะ ความหลงลืมความฟุ้งซ่าน พอสติคือตัวรู้ทัน มันเกิดปั๊บ
ค่ะ
ตามหลักธรรมเลย เมื่อไหร่มีสติ เมื่อนั้นไม่มีกิเลส ไอ้ความฟุ้งซ่านหรือโมหะเมื่อกี้ มันดับไปเองเลยนะ
ใช่ค่ะ ดับวูบไปเลยไม่ต้องไปพยายามกดหรือไปไล่มันเลยนะคะ
ครับผม แล้วพอ
พอสติที่แท้จริงมันเกิดขึ้นบ่อยๆ เนี่ย สมาธิที่ถูกต้องหรือสัมมาสมาธิ คือความตั้งมั่นของจิต มันก็จะค่อยๆ พัฒนาตามมาเอง คือไม่ใช่แค่ความสงบแบบนิ่งๆ ทื่อๆ นะคะ แต่เป็นจิตที่ตื่นรู้ มีกำลังตั้งมั่น เป็นกลาง พร้อมจะเป็นฐานให้ปัญญาเกิดต่อไปได้
อ๋อ คือสติมาก่อน แล้วสมาธิก็ตามมา
ค่ะ แล้วพอเราเห็นสภาวะเดิมๆ ซ้ำๆ เช่น จิตไหลไปคิด รู้ทัน จิตไหล รู้ทัน บ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมันจะเริ่มจำสภาวะได้แม่นขึ้น เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าถิระสัญญา ความจำสภาวะได้มั่นคง สติมันก็จะไวขึ้นไวขึ้น จนกลายเป็นสติอัตโนมัติ แล้วก็นำไปสู่สมาธิอัตโนมัติได้เหมือนกัน
พอมีสติ มีสมาธิที่ตั้งมั่นเป็นกลางแล้ว ทีนี้ปัญญาก็เกิดได้
ใช่ค่ะ ปัญญาคือความเข้าใจตามความเป็นจริง
เช่น สมมุติเราเห็นความโกรธมันผุดขึ้นมา ปึ้ง สติรู้ทันปั๊บ ไม่ได้ไหลตามไป ไม่ได้กดข่มแค่เห็นมันด้วยใจที่เป็นกลาง เห็นบ่อยๆเข้า
ค่ะ เห็นซ้ำๆ
ปัญญามันก็จะค่อยๆ สอนตัวเองใช่ไหมครับว่า อ๋อ ไอ้ความโกรธนี่มันไม่เที่ยงดีหว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป บังคับก็ไม่ได้ ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ นี่นะ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นแหละคือการเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ในสภาวะธรรมที่ปรากฏจริง
เยี่ยมเลยครับ ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงการอ่านจิตแบบนี้กับโครงสร้างใหญ่ของพระไตรปิฎกกันบ้าง ที่แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และก็พระอภิธรรมปิฎก การอ่านจิตตัวเองนี่มันไปเกี่ยวข้องกับทั้ง 3 ส่วนนี้ได้ยังไงครับ
ๆ โอ้ เกี่ยวข้องโดยตรงและลึกซึ้งเลยค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยกับพระวินัยปิฎกหรือศีลเนี่ยนะคะ การที่เรามีสติรู้ทันกิเลส เช่น ความโลภความโกรธ หรืออะไรก็ตามที่มันเริ่มก่อตัวในใจเราเนี่ย
อืมอืมอืม
พอรู้ทันเราก็จะยับยั้งใจได้ก่อนที่จะเผลอทำผิดศีลออกไปทางกายหรือทางวาจา อันนี้เรียกว่าเป็นการละกิเลสอย่างหยาบ หรือวีติกมะปหาน คือก้าวล่วงด้วยการระงับยั้งไว้ ทำให้การรักษาศีลมันมั่นคงขึ้นจากข้างใน ไม่ใช่แค่ท่องท่องหรือฝืนทำ
อ๋อ เข้าใจครับ คือสติมันช่วยเบรกก่อนจะทำผิดศีลนั่นเอง
ใช่ค่ะ ต่อมากับพระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตร อันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะ การที่เราเฝ้าดูจิตแล้วเห็นเองเลยว่า สภาวะต่างๆ ที่เกิดในจิตเนี่ยมันไม่เที่ยงอนิจจัง มันทนอยู่ไม่ได้ เป็นทุกข์ ทุกขัง แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ อนัตตา
ครับ
อันนี้ก็คือการเห็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ในพระสูตรต่างๆ ด้วยประสบการณ์ตรงของเราเอง อย่างในธรรมบทที่ว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วแต่ใจ การดูจิตก็คือการศึกษาธรรมะจากต้นแหล่งเลยค่ะ
คือได้พิสูจน์คำสอนในพระสูตรด้วยตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ และสุดท้ายกับพระอภิธรรมปิฎกซึ่งส่วนนี้จะว่าด้วยธรรมะขั้นสูงเป็นเรื่องของปรมัตถธรรม คือสภาวะที่เป็นจริงโดยแท้ไม่เกี่ยวกับสมมุติบัญญัติ
ครับ พวกจิตเจตสิกรูปนิพพานอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จิต ตัวรู้ เจตสิก ตัวปรุงแต่งจิต เช่น โลภ โกรธศรัทธา สติ รูป สภาวะทางวัตถุ หรือสิ่งที่กระทบอายตนะ และนิพพาน การที่เราเฝ้าดูจิต อ่านจิตตัวเองเนี่ย ก็คือการศึกษาและเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปของสภาวะปรมัตถะเหล่านี้จริง ๆ ในปัจจุบันขณะที่จิตของเรานี้แหละค่ะ นี่คือการเข้าถึงแก่นของพระอภิธรรมด้วยการปฏิบัติโดยตรงเลย
โหยฟังดูแล้ว มันสอดคล้องกับที่ครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านพูดเลยนะครับ อย่างหลวงปู่ปราโมทย์หรือหลวงปู่ดูพรหมปัญโยที่บอกว่าการดูจิตเป็นการปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด
ค่ะ เพราะมันตรงเข้าที่ตัวต้นเหตุเลย คือจิตนี่แหละที่เป็นตัวสร้างเรื่อง สร้างภพ สร้างชาติ สร้างทุกข์ทั้งหลาย
แก้ที่ต้นตอเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้กรรมฐานอะไรเป็นเครื่องอยู่ก็ตาม เช่น ดูลมหายใจ เดินจงกรม หรือพิจารณากาย ถ้าเราเพิ่มการรู้ทันจิตตนเองเข้าไปควบคู่ไปด้วยเสมอเนี่ย การปฏิบัตินั้นมันจะยกระดับขึ้นจากที่อาจจะเน้นแค่ความสงบสมถะ ก็จะกลายไปเพื่อการเจริญปัญญาเห็นความจริงวิปัสสนา ซึ่งเป็นหนทางสายตรงเลยนะคะ สู่วิมุตติหรือความหลุดพ้น
ชัดเจนมากเลยครับ สรุปแล้วก็เหมือนกับว่าตู้พระไตรปิฎกที่แท้จริงที่ลึกซึ้งที่สุดเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่บนชั้นหนังสือก็ได้
ค่ะ มันอาจจะอยู่ตรงนี้
อยู่ในจิตของเราทุกคนนี่เองนะครับ
ใช่เลยค่ะ และกุญแจสำคัญที่จะไขเข้าไปสู่ความเข้าใจในตู้อันล้ำค่านี้ ก็ไม่มีอะไรอื่นเลย นอกเหนือจากสติ คือการรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นในใจเราอย่างต่อเนื่องนี่เองค่ะ
ครับผมก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดตาม หรือลองไปสังเกตตัวเองดูเล่นๆนะครับ ถ้าเราลองหมั่นใช้กุญแจคือสติดอกเนี้ยเปิดเข้าไปอ่านจิตใจตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยสิ่งแรก ๆ เลยที่เราอาจจะค้นพบ หรือเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของใจเรา มันคืออะไรกันแน่ ลองไปสำรวจกันดูนะครับ